ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงานก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้โดยง่ายขอให้คิดสิ่งใดที่เป็นกุศลขอให้สมหวังสมปรารถนายอย่างง่ายได้เป็นอัศจรรย์อย่าได้ทำบาปอกุศลทั้งปวงขอให้ได้ทรัพย์มาอย่างง่ายๆไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยรวยสมใจนะึกมีโชคมีลาบเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใจเป็นเจ้านายแห่งทรัพย์ใช้ทรัพย์เพื่อสร้างบุญบรารมี ความตรหนีในใจขอให้ได้บังเกิดในตระบูลสัมมาทิฏฐิมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขขอให้เดินทางไปแห่งผนตำบลใดมีบุญคุ้มครองปกป้องดูแลรักษาให้รอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งปวงขอให้เป็นผู้มีวิน,นัยเคารพอดทนแก้ไขข้อบกพร่องของตัเองได้อย่างง่ายๆ่ายรู้จักปล่อยวาง